รายการอยากรู้
ถามกู
GURUTAIYA ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลย วันนี้อยู่กับพวกเราสองคนนะคะไนท์และก็พี่แพรวนั่นเองเนาะกับรายการอยากรู้
พี่แพรวค่ะ ถามกูค่ะกูรูไทยะค่ะ
กูรูทยะนะคะ
ได้จ้ะ
วันนี้เอาใจสายออฟโรดเลยด้านหลังที่พี่ๆคงเห็นกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้งาน LENSO MAX-X12 นั่นเองเลยไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลย เพราะตัวเนี้ยบอกเลยว่าร้านเรามีลูกค้าหลายท่าน ต้องใช้ไว้จำนวนเยอะมากที่เข้ามาเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
เข้ามาใช้สำหรับตัวนี้ เพราะบอกเลยว่าของเขาดุดันมีความเป็นตำนาน
อืม
ชาวอเมริกาบอกเลยว่ารู้จักแบรนด์นี้ดี และแถมบอกเลยว่าสไตล์เนี้ยดุดันมากเข้มจุกๆเลยก็ว่าได้นะคะพี่
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาดีกว่ามาดูกันดีกว่าสำหรับ Max เอส สิบสอง ตัวด้านหลังของเรานี้นะคะคุณพี่วันนี้น้องบอเลยต้องอุบไว้ท้ายคลิปเนาะไว้ท้ายไลฟ์สดของเราว่าเราจะมีโปรโมชั่นจับคู่กับแม็กยางตัวไหนบ้าง แต่ช่วงนี้ไนท์จะพาพี่ๆทุกคนนะคะไปพบไปเจอกันก่อนว่าที่ร้านเรามีติดกับรถอะไรบ้างไปดูจ้ะ
ใช่ค่ะ ไปดูเลยจ้ะ ด้านหลังเลยจ้ะ
อ่าอ่าแล้วก็ต้องย้ำพี่ๆทุกคนคะสำหรับตัวนี้เลย บอกเลยว่ารุ่นนี้รุ่น Max เอส สิบสอง เรานั่นเองนะคะ ตัวนี้กว้าง แปด ครึ่งออฟศูนย์มีทั้งหมดสาม
อืม
สีเลยด้วยกันนะคะ
โอ้ถึงสามสีเลยเนาะ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีดำแล้วก็สีพิเศษสี Limited สี Limited ของเราเป็นสีหน้าชานั่นเองค่ะพี่แพรว
อืม
และรูปด้านหลังที่คุณพี่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Titan D-Max นะคะ ตัวเก่าโฉมเก่าตัวเก่าตัวใหม่บอกเลยว่าจัด
ใช่
Ford Ranger อ่าที่รถที่เขาติดตั้ง Ford Ranger พวก Pajero อย่างเงี้ยก็มีนะ บอกเลยพี่ๆคนไหนที่แบบชอบความดุดัน
อืม
ส่วนมากจะเป็นรถ Ford Ranger นะคะ พวก Raptor พวก D-Max Isuzu D-Max พวกนี้ Mitsubishi Titan หรือรวมถึง Mazda ต้องย้ำเลยว่า Mazda บี ที ห้าสิบ ก็เข้ามาจัดที่เราก็เช่นกัน บอกเลยว่ารีวิวด้านหลังเรามีแต่รูปสวยๆงามๆนี่คือสีพิเศษสี
ค่ะ
limited ของเรานั่นเองสีหน้าชา เพราะว่าสีหน้าชาของเขาจะดีไงคือเวลาเขาโดนแสงเวลากระทบแสงขับบนท้องถนนเงี้ยครับพี่คือมันเล่นแสงมากคือมันจะไม่ทะมึนมันจะไม่ดุจนเกินไปดุจนถึงขั้นแบบว่าเหมือนสีดำเนาะนี่กิมมิคของมันคือให้มันมีความเสน่ห์แล้วมีความเพรียวพราวย้ำพี่อีกทีนะคะกว้างแปดครึ่งออฟศูนย์นะคะมีทั้งหมดสามสีมีสีอะไรบ้างคะพี่แพรว
อืม อ๋อ สีดำนะคะ สีเทาแล้วก็สีหน้าชานะคะ สามสีกันไปเลยนะคะชอบสีไหนก็มาจัดกันได้เลยค่ะพร้อม
อ่า สามสีกันไปเลย ใช่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
เราต้องแจ้งก่อนนะ เราของเลนโซ่เนี่ยเรามีรับประกันของเขาพิเศษด้วยเนาะ
ใช่
คือ
รับประกันของทางเรนโซ่ในต้องย้ำเลยนะพี่ รับประกันโครงสร้าง สิบ ปี สี่สิบสอง ปี งานของเขาดีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง
ใช่
เพราะว่าเขารับประกันโครงสร้างยาวๆเลยพี่พี่ต้องคิดดูว่า
อืม
สิบ ปีเนี่ย ตอนนั้นก็คือหนูอาจจะงักแล้วก็ได้เนาะสิบปีแล้วใช่แต่ด้วยบอกเลยว่าน้องเขายังอยู่
ปีใช่
แถมสีของเขาเนี่ยเขารับประกันเต็มๆถึงสองปีเลยตัวนี้นะพี่ไฮไลท์นี่
อ่า
Mazda วี ที ห้าสิบ พูดอย่างเดียวเดี๋ยวพี่ๆไม่เชื่อนี่นะคะเรามีรูปนะพี่ไม่ว่าเป็น D-Max สีดำสีหน้าชาอุ้ยคือสับมากสวยมากเลยนะคุณพี่
สวยมากค่ะ
ส่วนราคาต้องอุบไว้ก่อน มีแบรนด์ บี เอฟ แล้วก็
ฮันกุ๊กค่ะ
Hankook
Lenso ค่ะ แล้วก็เป็นแม็กซิสนะคะ
แล้วก็ Maxxis นั่นเอง บอกเลยว่า สี่ ตัวนี้นะ หนูมาจับคู่ให้พี่ๆดูเลยในแต่ในในรูปภาพด้านหลังของเราจะเป็นตัว บี เอฟ Hankook และก็ยาง Lenso นั่นเอง แต่จะไม่มียาง
ใช่ค่ะ
Maxxis แต่ Maxxis เราแถมให้บอกเลยว่า มันก็มีพี่ๆหลายๆท่านเขาจับคู่เช่นกัน
เป็นเป็นตัวเลือกให้นะ
ใช่ต้องย้ำว่าเป็นตัวเลือกให้ได้เลย งั้นเรามาพูดถึงเอาพูดถึงน้องเล็กก่อนดีกว่าอ่ะถ้าเป็นน้องเล็กเนี่ยไม่ใช่ว่าน้องเล็กแต่ไม่เล็กนะพี่ต้องย้ำเลย
อ่ามา ราคาที่เริ่มเป็นราคาเริ่มต้น
ใช่เป็นราคาเริ่มต้นเบาๆ soft ๆถูกใจ
จับต้องได้
ชายจับต้องได้และแถมถูกใจพี่ๆทุกคนแน่นอนสำหรับ Hankook อาร์ เอฟ สิบเอ็ด นะพี่เนาะแล้วตัว Maxxis AT เจ็ดร้อย
เอที เจ็ดร้อยค่ะ
นะ ลองดอกยางแบบหลายทิศทางสร้างการยึดเกาะที่ดีสำหรับ Hankook Dynapo นั่นเองนะคะอ่ะไหนๆเราก็พูดถึงสองตัวนี้เรามาให้ราคาดีกว่าเนาะ
อ่ะจัดราคามาเลยค่ะ
สำหรับราคานะคะ หนูให้ราคาเท่ากันเลย
เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนาะคุณพี่ย้ำมาก
นอกจากราคานี้เราบอกเลย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เราไม่ได้แค่แม็กกับยางนะคะเราได้ของแถมไปด้วยนะจ๊ะ
ใช่ มีของแถม มีอะไรบ้างคะพี่แพรว
อ่ามีน็อตสีนะคะไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีดำสีโครเมียมหรือสีน้ำเงินนะคะสามารถเลือกสีได้เลยแล้วก็เป็นคาลิปเปอร์สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินก็สามารถเลือกสีได้เช่นกันนะคะและอีกหนึ่งอย่างก็คือปลอกกันสั่นนะคะแถมไปเลยนะคะชุดนี้นะคะของแถมเราชุดเท่าไหร่
ใช่ โอ้ยชุดหนึ่งก็สองพัน สองพันห้าร้อยแล้วนะ
ใช่เราแถมให้ฟรีๆไปเลยเนาะ
พร้อมติดตั้งเลยนะพี่จัดส่งต่างจังหวัดฟรี
ใช่ค่ะ
ใส่ถุงรอแถมจุ๊บรมให้คุณพี่ฟรี
พี่ที่เดินทางเข้ามาติดตั้งในร้านเรานะคะเราดูแลกันยาวๆตลอดอายุการใช้งานไปเลยนะ
ใช่ บริมีบริการหลังการขายแบบจุกๆเลยจ้ะสำหรับตัวนี้คือยาง Lenso นั่นเอง เป็นยางเดียวกับทางแม็กของเขาเลย อ่า คุณพี่ก็เห็นแล้วนะ อยู่บนด้านหลังของพี่แพรวเนาะสำหรับตัวนี้เลย ตัวนี้คือยาง Lenso อาร์ ที ศูนย์เจ็ด อ่าลืมแจ้งว่า Maxxis และตัว Hankook ค่ะพี่ เป็นไซส์ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นั่นเองนะคะพี่ อาร์ ที ศูนย์เจ็ด นะคะ ไซส์ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ราคาชุดละเท่าไหร่ครับพี่แพรว
ราคาชุดละ สามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นจ้ะ
อ่าสามหมื่นสี่พัน บาทนะพี่ สามหมื่นสี่พัน บาท ราคานี้พร้อมติดตั้งพร้อมจะส่งต่างจังหวัดฟรีใส่ถุงร้อจุดใช่
พร้อมของแถมจ้ะ
ของแถมจุกไปด้วย บอกเลยว่าส่งไปให้หมดค่ะพี่แถม
อ่าต่างจังหวัดเราต้องแจ้งก่อนนะเราไม่ได้แยกแบบที่พี่เห็นนะเราประกอบให้เลยใช่ไหม
อ่าประกอบไปเลยคือพี่ไปถึงแล้วถ้าพี่ใส่คนเดียวได้พี่ใส่ไปเลยจ้ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันแค่ถอดล้อยกใส่มีแม่แรงก็ใส่ได้แล้ว
ใช่เพราะว่าเราเราถ่วงล้อให้เรียบร้อยเลย
ทุกอย่าง
อืม
ทุกอย่างเติมรวมอะไรให้หมดทุกอย่างพี่
บริการแบบ
ใช่ เหลืออย่างเดียวคือเหลือที่น้องต้องนั่งรถไปต่างจังหวัดไปใส่พี่แล้วล่ะ ที่เหลือมีหมด
ใช่ค่ะ
มาถึงตัว Last Boss ค่ะ ยืนหนึ่ง number one
ขึ้นชื่อว่าบี เอฟ ก็คนก็น่าจะรู้กันแล้วเนอะว่าเป็นยังไงกันนะคะ
อ่าใช่ เป็นแบรนด์ของอเมริกานั่นเอง ยู เอส เอ นะคะสำหรับตัวนี้เลย บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู สำหรับตัวนี้นะพี่สำหรับยาง บี เอฟ นะคะคุณพี่ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ด้วยลักษณะดอกยางของเขาที่แบบว่าชั้นนำ
บั้งใหญ่
บังใหญ่เหนียวหนึบสำหรับตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะพี่ บี เอฟ เค โอ ทู นะคะไซส์สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ราคาแทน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 แท
ราคาชุดละ
น
สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า
สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาทเท่านั้นคือกรุบกรุบนะ
ใช่ ถ้าราคาแสนก็ต้องสองชุดอะค่ะ จัดไปเลยจ้ะ
อ่าใช่ไหม
ยางอะทุกทุกแบรนด์อะที่เราแนะนำมาดีหมด แต่อยู่กับการใช้งานของพี่ว่าพี่ใช้แบบไหนเนาะ
ใช่ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะพี่ แต่พี่ใหญ่ บี เอ็ม ก็คือสุดซอยก็คือโอเค number one คือนางคือที่สุดของดอกยางอีทีแล้วแต่ที่เราพูดมาไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะ
Maxxis Hankook และ Lenso ไม่ดีนะ ของเขาดีนะพี่มันขึ้นอยู่กับการใช้งานเราต้องย้ำนะว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานใช่
ใช่อย่างที่แจ้งไปใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณพี่ไม่ได้เป็นสายออฟโรดแบบจ๋าขนาดนั้นน่ะ
แต่อยากแต่งสวย
แต่งสวยเท่อย่างเงี้ยเฮ้ยคุยกับคนอื่นรู้เรื่องหนูบอกว่าพวกเนี้ยเอาอยู่แน่นอน
สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ยางกับแม็กนะคะ ยาง แม็ก X แม็ก X นะคะ คู่กับยางไซส์ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ บี เอฟ เค โอ ทู จะอยู่ที่ชุดละ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ Hankook อาร์ เอฟ สิบเอ็ด กับ Maxxis ใช่ไหมคะ Maxxis จะอยู่ที่
ใช่ค่ะ
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และตัวสุดท้าย Lenso นะคะ อาร์ ที ศูนย์เจ็ด จะอยู่ที่ชุดละ สามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นจ้ะ
อ่าราคางามๆกรุบๆเลยจ้าปรบมือได้ปรบจ้ะรวมถึงต้องย้ำพี่ๆที่คนนะ ทุกคนนะ เจอที่ไหนถูกกว่าแคปหน้าจอมา
แคปหน้าจอมาค่ะ เราพร้อมสู้ทุกราคาค่ะ
เราพร้อมสู้ทุกราคาต้องบอกพี่เลยว่า ราคาที่น้องแจ้งไปถ้ายังไม่ถูกใจพี่ๆนะ และต้องบอกพี่ๆทุกคนเลยว่าร้านเราตั้งอยู่เส้นศรีนครินทร์ระหว่างซอยสิบเอ็ดถึงสี่สิบสามนะ
ถูกต้องค่ะ
เข้ามาทักทายหาน้องไนท์หรือพี่แพรวหรือพี่วาก็ได้เลยสำหรับเบอร์โทรของเราสามคนอยู่ด้านล่างเลยนะคะ
โชว์เลยจ้ะ
ใช่ด้านล่าง
นี่จ้ะ บริการหลังการขายเราอะ
จัดมาสิคะ
ค่ะ บริการหลังการขายที่ดูแลพี่ยาวๆกันไปเลยตลอดอายุการใช้งานนะคะ ก็จะเป็นสับยางฟรีนะคะ ครบทุกหมื่นโลเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็เติมลมไนโตรเจนนะคะ แล้วก็ปะยางฟรีตลอดอายุการใช้งานนะคะ บอกเลยว่าดูแลกันไปยาวๆเลยจ้ะ
ใช่ เพราะว่าไม่ว่าเรื่องเติมลมแต่ถ้าคุณพี่ต้องการลมธรรมดาหนูจะให้พี่แพรวเป่าให้พี่เนาะ
ได้อะค่ะ
<laughs> ต้องบอกคุณพี่ทุกคนเลยสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะ